ในความเป็นชีวิตในความเป็นมนุษย์ เราก็จะเป็นพระเจ้าเราก็จะเข้าถึงอานุภาพของความเป็นมนุษย์ของความเป็นสุดยอดในตัวเองนี่แหละคือความเป็น supernatural ที่ดรโจดิสเพนซาได้ ได้อะไรได้ได้จัดสัมมนาให้กับ ผู้คนมากมายทั่วโลกหลายล้านคนเพื่อค้นพบประสบการณ์นี้ผ่านการดู YouTube เครือข่ายสัญญาณ ผ่านการถ่ายทอดพลังจักรวาลจาก ครูผู้ยิ่งใหญ่ของผมคืออาจารย์ลือมินดัง ปรมาจารย์ของวิชาพลังจักรวาลชาวเวียดนาม ที่ได้ถ่ายทอดวิชาสุดยอดนี้ให้ผมเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว และผมก็ได้ต่อยอดวิชานี้ด้วยการ เชื่อมโยงกับสนามพลัง quantum field ซึ่งมันเป็นสิ่งที่นักควอนตัมฟิสิกส์สิ่งที่ไอน์สไตน์ สิ่งที่ สิ่งที่คันจุงคันยุงสิ่งที่แอคเลอร์สิ่งที่คามาร์ก สิ่ง